คุกกี้ที่ใจป้ำใส่เยอะขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ทุกคนลองทำดูนะ ชิ้นเดียวจุกบอกเลยว่า ทำขายขาดทุนนะคะทำกินนะมีหน้ามีตา สวัสดีค่ะมีนาเองค่ะ วันนี้นะคะ มาชวนทำคุกกี้เกาหลีเป็นไง ชิ้นใหญ่เท่าฝ่ามือค่ะ อัดแน่นไปด้วยถั่วหรือคุกกี้ Marshmallow ดูเอา ของเกาหลีเนี่ยเขาดีจริงๆนะคะ ตอบสนองลูกชายค่ะ เพราะว่าลูกชายของมีนาอยู่ๆก็บอกว่าแม่จัดมาหนูอยากกินอันนี้ น้องเปิดสตรีทฟู้ดเกาหลีค่ะ แม่ก็เลยจัดให้ เป็นไง ความเยิ้มของ Marshmallow ชิ้นเดียวจุก ไม่เคยทำคุกกี้อะไรที่ใส่เครื่องเยอะได้ขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ บอกเลยว่าทุกคนต้องลอง มันอร่อยนะ ใครไม่ชอบหวานนะคะ ลดน้ำตาลลง ทำง่ายไม่ยากแช่แข็งก็ได้ อยากอบเมื่อไหร่เอามาอบได้เลยค่ะ สูตรมีนาเนี่ยง่าย แม่บ้าน มีอะไรทำได้ทุกอย่าง ทุกคนลองนะคะ ดูความแน่นของวอลนัท ความแน่นของถั่ว ความเยิ้ม โอ๊ย พูดไม่ถูก ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ อย่าตกใจเรื่องอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีแค่แป้งสาลีอเนกประสงค์ มีไข่ มีน้ำตาลค่ะ แล้วก็มีเนย มา จะชั่ง <laughs> อันนี้ต้องชั่งนะคะ คุกกี้เนี่ย มันจะมาตามใจฉันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เนยนะคะ เนย 220 กรัม เนยจืดอุณหภูมิห้อง 220 กรัมนะคะ เนยจืด ทำตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะให้ลูกชายเอาไปให้ครูที่โรงเรียน แล้วเราจะใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ งวดนี้เราจะใช้น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงเนี่ย 1ถ้วยตวงครึ่ง มีนาชั่งให้แล้วนะ ใน1ถ้วยตวงครึ่งของมีนา เนี่ยมันเท่าไหร่นะคะ ประมาณ200 กรัมนั่นเอง แล้วก็มีน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายขาวก็ครึ่งถ้วยตวง ว้ายตายแล้วหวานจังเลยค่ะ คุกกี้ค่ะ อันนี้ลูกมีนานะ เขาดูมาจากเว็บเกาหลี เกาหลีที่แบบพวกสตรีทฟู้ดอะไรพวกนี้ค่ะ อาหารข้างทาง พอเขาเห็นแล้วเขาก็บอกว่าแม่จัดมา เขาบอกอย่างนี้ ใครมีเครื่องปั่นนะคะ ปั่นจนเนยกับน้ำตาลเนี่ยเขาเข้ากัน หรือว่าใครจะคนแบบนี้ก็ได้ค่ะ คนจนแบบว่า บอกไงดีอะ เนยกับน้ำตาลเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน แต่มีนาจะขออนุญาตปั่นนะ ปั่นเลยนะคะ พอเราปั่นไปสักพักนะคะ เราจะปาดอ่างช่วยเขานิดหนึ่ง เพราะว่าอ่างมีนามันทรงกว้างไงควรจะช่วยเขานิดนึงค่ะ แล้วก็ปั่นต่อ ปั่นประมาณสักนาที2นาทีนะคะ หรือว่าถ้าใครจะทำให้แบบ มันจะทำให้น้ำตาลกับเนยเนี่ยเขาเข้ากันได้ดี อ่ะ เสร็จแล้ว ช่วงนี้ลูกชายมีนาเขาบ้าแบบหนังเกาหลีไง หรือหนังญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นอาหารหรือขนมเนี่ยก็จะต้องให้โดนใจเขานิดนึง ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่เบอร์1ทั้งฟองนะคะ 2 ฟอง ตี ตีให้เข้ากันแล้วก็ค่อยๆเทลงไป ให้มันเป็นสาย นี่เป็นไงล่ะ ก็ต้องปั่นไปด้วยนะคะ ปั่นไปด้วยแล้วก็เทลงไปด้วย เสร็จแล้ว ใส่เกลือค่ะ เกลือป่นลงไปประมาณครึ่งช้อนชา เราจะได้ตัดเขานิดนึงไงคะ เบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดา1ช้อนชา จะใส่วานิลาผงนะคะ ใครจะใส่วานิลาน้ำก็ได้ ใส่วานิลาน้ำเนี่ยไปเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ไป1ช้อนชาก็ได้ค่ะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยเขาจะค่อนข้างแรง แต่ว่าวานิลาผงมีนาใส่ไป2ซองนะ ซองละ5กรัม ถ้าใครซื้อวานิลาผงมีนาไปนะคะ ใส่ไปเลย2ซอง เพราะว่าเราทำเยอะ หลายท่านเห็นไข่แดงนี่ใช่ไหมคะ ตอนแรกอะมีนาว่าจะใส่ แต่พอดูเนื้อแล้วอะ ไม่ใส่ดีกว่า เอาแค่นี้แหละ ไม่ใส่และ เอาแค่นี้ละค่ะ ก็คือไข่ไก่2ฟอง แป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ เดี๋ยวค่อยๆใส่ลงไปก่อน เนี่ยค่ะ คน เราจะคนนะคะ แป้งเนี่ยมีนาใช้2ถ้วยตวงครึ่งก่อน แต่ว่าต้องขอดูก่อนว่าเขาได้หรือไม่ได้ คุกกี้นี่จะเป็นออกกึ่งนิ่มกึ่งกรอบนะคะ ไม่ใช่คุกกี้กรอบนะ มันจะเป็นคุกกี้แบบ soft เส้นนะคะ คุกกี้แล้วก็จะมีความกรึบกรึบหนึบหนึบ ถ้าลูกชายไม่ขอมานี่ไม่ทำนะ ทำจะไปแจกเพื่อนที่โรงเรียนด้วยค่ะ ทำทั้งทีก็ต้องให้จดจำ ใช่ไหม ว่าตายแล้ว ใครทำมา ช่างน่าอร่อยเสียนี้จริงๆ นี่เป็นไงล่ะ ชมตัวเองก็มี
สรุปนะคะ เราก็เติมแป้งลงไปเรื่อยๆนะคะ มีนาใช้ทั้งหมด3ถ้วยตวงนะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้เห็นไหม
ใครมีเครื่องปั่นนะคะ น้องหมงน้องหมี เครื่องปั่นใหญ่ KitchenAid หรืออะไรพวกนี้ปั่นได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหา เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะแบ่งออกนะคะ เนี่ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจริงๆ เดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็น3ก้อน เนื้อเขาจะนิ่มๆนะบอกเลยว่าเนื้อตัวนี้เขาจะนิ่มๆแบ่งเป็น3ก้อนนะคะอ่ะ2ก้อนที่3อยู่ในนี้นะก้อนที่3อยู่ในนี้
ถั่วนะคะมีนาเอาไปอบก่อนไฟอ่อนๆเพื่อไล่ความชื้นนะคะก็จะมีถั่วอะไรก็ได้ที่เราอยากได้อันนี้คือถั่ววอลนัทนะคะถั่วพีแคนใครจะใช้ถั่วลิสงถั่วอะไรก็ได้ที่เราชอบเอามาอบนะคะไฟอ่อนๆเสร็จแล้วเอามาสับหยาบๆหลังจากนั้นนะคะก็จะมีช็อกโกแลตค่ะมีนาก็จะใส่ช็อกโกแลตใครจะใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตก็ได้หรือช็อกโกแลตนมก็ได้ปริมาณนะคะมีนาใช้ประมาณ80 กรัมหรือใครจะใช้มากกว่านี้ก็ได้เอามาสับหยาบเช่นเดียวกัน ก้อนแรกนะคะจะไม่ใส่อะไร มีนาก็จะใส่ถั่วพีแคนลงไป นี่ ใส่วอลนัทนะคะไป1กำมือ แล้วก็ใส่ถั่วพีแคนไป1กำมือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็อร่อยนะใครหาอะไรได้ก็เอาแบบนั้นค่ะถ้าสมมติว่าแป้งเนี่ยเขาเหลวเกินไปนะคะเราสามารถเติมแป้งลงไปเพิ่มได้นะไม่มีปัญหาคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วใส่ถุงค่ะใส่ถุงพลาสติกถุงแกงธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปแช่ตู้เย็นนะให้แป้งเนี่ยเขาเซ็ตตัว มาทำก้อนที่2กันค่ะก้อนที่2เนี่ยมีนาจะใส่ผงสตรอเบอรี่นะคะถ้าใครอยากได้ให้มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะให้มันมีสีเราก็ใส่สีผสมอาหารลงไปเพิ่มได้ค่ะตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่ powder นะคะมีนาใส่ไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเดี๋ยวมีนาจะใส่สตรอเบอรี่ค่ะอบแห้งนะคะ ที่มีนาทำเอาไว้อะ สูตรนะคะเขียนไว้ให้ข้างใต้นะใส่ไปเท่าไหร่ใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรา อันนี้เรื่องจริงนะ อยากใส่เท่าไหร่ใส่ค่ะเพราะว่าอยากให้เนื้อข้างในเนี่ยกัดไปแล้วโดนอะไรมากน้อยขนาดไหนเราก็ใส่เข้าไป นี่ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสตรอเบอรี่อบแห้ง คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อน หลังจากนั้นนะคะมีนาก็จะใส่ถั่วพีแคนลงไปค่ะ1กำมือ
ใส่ถั่ว ใส่ถั่วอันไหนก็ได้ที่เราอยากใส่
ใส่ลงไปเลยช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตแบบไหนก็ได้ที่เราชอบจะเป็นช็อกโกแลตสีขาวช็อกโกแลตสอดไส้ช็อกโกแลตนมก็ได้มีนาก็ใส่ไป1กำมือเหมือนกันตัวพวกนี้มีนาไม่ชั่งให้นะมีนาก็ไม่ได้เขียนไว้ให้ในสูตรนะคะมีนาจะเขียนแค่ว่า
ใส่ช็อกโกแลตลงไป 1 กำมือช็อกโกแลตที่มันมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างในอ่ะ เป็นไง
ใส่ถั่วนะคะใส่ช็อกโกแลตใส่สตรอเบอรี่อบแห้งอย่างละ1 กำมือแล้วกันเนาะอย่างสตรอเบอรี่อบแห้งเนี่ยมีนาใส่ไปเล็กน้อยเท่านั้นเองเพราะว่ามันจะหวานเกินค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะดูเนื้อนะคะเนื้อจะออกมาเป็นประมาณนี้ถ้าใครเหลวกว่านี้นะคะเติมแป้งลงไปได้เลยเสร็จแล้วใส่ถุงค่ะเดี๋ยวเราจะรอแช่ตู้เย็นเหมือนกัน
อยากได้มากได้น้อยนะจ๊ะใส่ลงไปเลย ทุกอนู ทำขายขาดทุนนะ ทำกินอ่ะมีหน้ามีตา อันเนี้ย 2 อันสุดท้ายค่ะก้อนสุดท้ายทำแล้วเหนื่อยใส่ผงโกโก้ค่ะผงโกโก้แบบไหนก็ได้นะคะมีนาใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันเหมือนเดิมให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน แบบนี้นะ ถ้า คือพอแป้งเนี่ยเขาพักตัวแล้วค่ะเขาจะเหลวขึ้นถ้าเหลวขึ้นสามารถเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปได้นะคะมีนาใส่ช็อกโกแลตนมลงไป1กำมือใครจะใช้เป็น dark ก็ได้ถั่วที่ชอบค่ะ ตามสะดวกได้เลยว่าอยากได้แบบไหนคนทุกอย่างให้เข้ากันใส่ถุงเหมือนเดิมค่ะใส่ถุงพลาสติกแล้วเดี๋ยวเราเอาทุกอันเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นก้อนแรกก้อน2หรือก้อน3เอาไปแช่ตู้เย็นกัน นี่นะคะเราก็ใส่ถุงเนาะเนี่ยเราก็ใส่ถุงค่ะแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะช่องธรรมดาไว้เนาะประมาณ1ชั่วโมงอะค่ะแล้วค่อยมาทำต่อแต่ว่าถ้าใครไม่มีเวลาเนี่ยแช่ทั้งคืนแบบมีนาก็ได้เดี๋ยวตอนเช้าค่อยเอามาอบอ่ะไว้อย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราแช่ตู้เย็นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะช่องธรรมดาเนี่ย นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะแบบแข็งตัว เดี๋ยวจะเอาอันนี้มาตัดก่อน เดี๋ยวเราตัดเป็นก้อนละ110 กรัมนะ ตัวไหนที่เกินก็ ดูสิ อ่ะ นี่นะคะหลังจากที่เป็นก้อนละ110 กรัมแล้วนะเราก็มาบีบให้เขาเป็นกลมๆ อ่ะคราวนี้คิดกันออกแล้วใช่ไหม เป็น cookies ของเกาหลีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ อ่ะ ออกสีเขียวๆแต่ว่าหอมสตรอเบอรี่อยู่นะอ่ะ ตัดที่ดูยังไงคะ นี่ เนื้อใน อุ้ยหอมสตรอเบอรี่นะเพราะว่ามันมีเนื้อสตรอเบอรี่ของมีนาอยู่ด้วยไง ก้อนที่2นะคะเราก็ทำเหมือนกันค่ะเอามาชั่งก้อนละ110 กรัมเสร็จแล้วก็ปั้นเป็นกลมๆจะเป็น110 กรัมหรือประมาณ90 กรัมก็ได้นะคะคือแล้วแต่ทุกอย่างปั้นเป็นก้อนกลมๆทั้งหมดนะคะช็อกโกแลตก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆมีนาก็โชว์เนื้อในให้ดูนะว่ามัน นี่ขนาดแบบยังไม่อบมายังเนื้อในมันยังทุกอนูแน่นไปด้วยถั่วแน่นไปด้วยสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากค่ะกัดไปแล้วโดนเต็มๆ นี่นะคะก็ได้มาเรียบร้อยนี่ แบบนี้นะ เดี๋ยวมีนาจะไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะหาอะไรปิดแล้วไปแช่ตู้เย็นไว้ช่องธรรมดาเดี๋ยวรอลูกชายตื่นแล้วก็อบแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะหิว อันนี้นะคะเป็นแบบสีขาวๆ กดตรงกลาง นี่เขายังเย็นอยู่นะ กดตรงกลางนะคะ งี้ ใส่ Marshmallow ลงไปค่ะ Marshmallow เนี่ย ใส่ลงไป มีอันใหญ่ใส่อันใหญ่ มีอันเล็กใส่อันเล็ก เสร็จแล้ว เดี๋ยววางบนถาด ปิดดีๆ สตรอเบอรี่นะคะ มีนาไม่ใส่อะไรนะ สตรอเบอรี่ หรือว่าใครจะใส่เป็น Marshmallow ก็ได้ แต่ว่ารสธรรมดามีนาจะใส่ Marshmallow ใส่ Marshmallow ลงไป ไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่ นี่ เป็นไง เคยมาบางคนทำ cookies เรารู้สึกว่า ฉันเนี่ยจะต้องแบบว่า โรยนั่นโรยนี่ใส่นั่นใส่นี่อ่ะ เคยไหมเคย ถั่วพิตาชิโอค่ะ เนี่ยถั่วพิตาชิโอบด มีนาจะเอาสตรอเบอรี่1ก้อนเนี่ยค่ะ กดลงมา แล้วแต่นะ ไม่มีไม่ต้องนะ คือมีนาก็แบบว่าอยากให้มันได้หลากหลายไง นี่ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอานิ้วแบบกดนิดนึง กดแค่เนี้ย ให้เขาแบน มีความแบนนิดนึง เดี๋ยวหมุน เนาะ เนี่ย กดลงไปนิดนึงค่ะ ไอ้ตัวอื่นเนี่ย ที่ยังไม่อบแบบมีนาแช่ตู้เย็นนะ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดา หรือว่าถ้าเราจะมากินวันอื่น แช่ช่องฟรีซไว้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา พอจะอบเอาออกมาให้คลายความเย็นแล้วค่อยอบ เนี่ย อบเลยค่ะ 180 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใครเป็นหม้ออบลมร้อนอะไรพวกนี้นะคะ อบแค่ประมาณแบบ 170 165 นะ เสร็จแล้วนะคะ อบ 8 นาทีแบบ 7-8 นาทีนะคะ มาแล้วค่ะ ชิ้นใหญ่เท่าฝ่ามือ เห็นไหม Let him stay down a bit กำลังคุยกับลูกชายค่ะ ลูกชายบอกว่าลืมน้องหมาไว้ที่สวนหรือเปล่า บอกไม่ได้ลืมค่ะ ให้เขาได้ไอ้นี่อีกหน่อย นี่ไงคะ เป็นไง ช็อกโกแลต คือพออบเสร็จใช่ไหมคะ เราก็เอาออกมา หลังจากนั้นเราปิดเตาอบนะ เสร็จแล้วเราใส่เข้าไปอีกรอบค่ะ รอจนเตาอบเย็น ก็คือปิดเตาอบนั่นแหละ รอจนเตาอบเย็น เสร็จแล้วค่อยเอาออกมา เขาก็จะเปลือกกรอบนอกแล้วก็จะนุ่มในค่ะ สตรอเบอรี่ของเรานะคะ ก็นี่ ถ้าเรากดมากมันจะแบนมาก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกดมาก เรากดนิดเดียวนะคะ นี่ไงสตรอเบอรี่ของเรา มาเดี๋ยวมีนาจะฉีก Marshmallow Marshmallow ดูเสียง จะฉีก Marshmallow ให้ดู หัก นี่ค่ะ Marshmallow มีความยืด พอ Marshmallow เนี่ยเวลาเขาโดนความร้อนเนี่ยเขาจะ เนี่ย เขาจะเยิ้ม เนี่ยค่ะคุกกี้ Marshmallow โอ้ยตาย คนเกาหลีเขาก็ช่างทำเนาะ เรียบร้อย ชิ้นเดียวอยู่อะ อิ่มไป8วัน เนี่ยช็อกโกแลตเนื้อใน ถ้ามีนานะ มีนาชอบช็อกโกแลตที่สุดเพราะว่า รสชาติเขาแบบบราวนี่ไกลๆอะค่ะ ตัวเนี้ย อร่อยสุดคือช็อกโกแลตนั่นเอง
คุกกี้ที่ใจป้ำใส่เยอะขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ทุกคนลองทำดูนะ ชิ้นเดียวจุกบอกเลยว่า ทำขายขาดทุนนะคะทำกินนะมีหน้ามีตา เดี๋ยวจะเอาไปเสิร์ฟลูกชายแล้วนะคะ
จะเอาไปเสิร์ฟลูกชายแล้วค่ะ
หวังว่าคลิปนี้นะคะ ทุกคนคงชอบ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มาทำขนมกันต่อ บอกเลยว่าช่วงนี้ลูกชายไปโรงเรียนค่ะ กลับมามีความหิวโหยมากมาย ทานคู่กับนมอุ่นๆนะคะ บอกเลยอร่อยอร่อย ลูกชายบอกแม่อร่อยมาก สูตรนี้ขอการันตีค่ะ แช่แข็งก็ได้ อยากทานเมื่อไหร่ค่อยเอามาอบ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟลูกชายก่อนนะคะ
ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ